เนื้อนุ่มเหนียวหนึบหนับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้อยหนานะคะ มาชวนทำขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ เรามาดูวิธีทำกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มีแป้งข้าวเจ้าเป็นหลักนะคะ แป้งมันแล้วก็แป้งเท้ายายม่อม 3 ส่วนกันนะคะ กล้วยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลซึ่งเป็นสูตรหวานน้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ ใส่แป้งที่เรานวดเอาไว้นะคะ เทหัวกะทิสดที่เรา เตรียมไว้ ก่อนจะนึ่งขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมกล้วยหรือขนมอะไรนะคะ ก็จะต้องนึ่งถ้วยก่อน เพื่อให้มันขนมแบบมันอุณหภูมิอะค่ะมันในเรื่องของถ้วยนะแล้วก็ไม่ติดขนมก็จะร่อนง่ายนะคะ
ปริมาณที่หยอดไปไม่ต้องให้ถึงขนาดเต็มถ้วยนะคะ ให้เหลือพื้นที่ไว้หน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีการขยายตัวของตัวเนื้อแป้งค่ะ
เราตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่ใบเตยลงไปนะคะ จากนั้นปรับน้ำเดือดเนี่ยนะคะ ให้มาใช้ไฟอุณหภูมิกลาง ซึ่งมันจะค่อยๆเดือดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงสุด การนึ่งเราใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ ขนมกล้วยแม่น้อยหน่า กำลังเดือดสุกพอดีเลย
เนื้อนุ่มเหนียวหนึบหนับ เนื้อกล้วย เยอะนะคะ